เฮ้ยพี่ครับข้างหลังผมมันคือมะละกอฮอลแลนด์ที่ผมปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ 100% เลยนะครับไม่มีเคมีเลยแต่ก็มีบ้างนะครับสำหรับเคมีแต่ผมจะอธิบายให้ฟังเรื่องว่าไม่มีเคมีอย่างไงนะครับแล้วข้างหลังที่เห็นมันรกมากๆเลยเพราะว่าป้าข้างบ้านผมไม่กำจัดวัชพืชเลยเพื่อนๆรู้วิธีกำจัดวัชพืชหรือกำจัดป้าข้างบ้านไม่ใช่ไม่เอา คอมเมนต์บอกผมเมื่อกี้นะครับว่าจะทำยังไงกันดีเดี๋ยวผมพาไปดูมะละกอใกล้ๆเลยว่ามันดกดำแค่ไหนสำหรับเกษตรอินทรีย์ที่ผมทำนะ นี่แหละครับเพื่อนๆมะละกอฮอลแลนด์ที่ผมปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์ 100% นะครับไม่มีเคมีเลยนะแต่เดี๋ยวก่อน ไอ้คำว่าไม่มีเคมีของผมนะครับคือผมไม่ได้ใช้เคมีประเภทแบบกำจัดแมลงกำจัดเชื้อราหรือกำจัดวัชพืชเลยนะครับตัวนี้ผมแทบจะเรียกว่าปลูกทิ้งไว้แล้วใช้ระบบปุ๋ยแบบเกษตรอินทรีย์จุลินทรีย์นะครับในการช่วยดูแลมันดูสิผลผลิต ใหญ่พอๆกับหัวผมเลย เนี่ยมะละกอฮอลแลนด์ลูกนี้กำลังแต้มเลยนะครับแล้วไอ้ที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยไม่ได้จะมาขายของแต่แค่จะมาบอกเพื่อนๆว่า ผมก็ใช้เคมีแต่คำว่าเคมีผมอธิบายก่อน เคมีนะครับน้ำพันธะเคมีมันคือ H2O ผมจะบอกว่าทุกอย่างบนโลกมันคือพันธะเคมีคือเคมีภัณฑ์ครับ แต่ ผมใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้ แต่ผมไม่ใช้ผมไม่มีตังค์เรื่องนั้นประเด็นสำคัญ แต่ว่าเคมีที่มันอันตรายสำหรับที่ผมพยายามโฟกัสอยู่ในเกษตรอินทรีย์เคมีจุลินทรีย์อะไรเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ย คือพวกสารกำจัดวัชพืชของบริษัทมอนซันโตหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมกล้าพูดชื่อเลยเพราะว่ามันก็เริ่มแบบมีคนมาต่อต้านอะไรเยอะแยะแล้วนะครับมันไม่ดีนะผมก็ยังเป็นประเภท ที่ยังใช้ปุ๋ยเคมีบางตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยมันคือแคลเซียมโบรอนเพราะว่าบางทีเนี่ย ตัวพื้นดินอ่ะเราไม่สามารถควบคุมปุ๋ยอินทรีย์ให้มันได้ค่าปุ๋ยที่เหมาะสมได้หรอกครับฉะนั้นถ้าเรามองออกว่ามันขาดอะไรเราก็เติมส่วนนั้นซึ่งสวนผมส่วนใหญ่มันจะขาดแคลเซียมโบรอนอาจจะมาด้วยสภาวะดินหรือการน้ำที่ใช้อะไรผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ว่าเช็คที่ขั้วหลุด ดอกร่วงอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็เริ่มขาดแคลเซียมโบรอนแล้วครับผมก็เลยต้องเติมให้มันในสัดส่วนที่ อาจจะน้อยลงเพราะว่าผมเป็นเกษตรอินทรีย์นะอย่าไปใส่พอดีตามสูตรที่เขาบอกเลยใส่น้อยลงไปก็ได้นะครับเพราะว่าในเนี้ยมันก็ยังมีตัว ปุ๋ยอ่ะเช่นอย่างปุ๋ยขี้หมูที่ผมใส่เนี่ย มันก็ยังมีกระบวนการรอปลดปล่อยตัว พันธะเคมีออกมาให้ ต้นพืชที่รักเนี่ยได้ใช้นะครับฉะนั้นแต่ถ้ามันขาดเราก็ต้องเติมส่วนที่ขาดวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบชื่นชอบกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมันจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ